ชัยชนะของป้อมเพชรครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้เป็นไฟที่ต้องบอกว่าต่อยได้อย่างประทับใจจริงๆนะครับป้อมเพชรไฟนี้การเตรียมพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็การเตรียมพร้อมฟิตซ้อมก็เต็มร้อยครับแต่ฟิตซ้อม ในระยะเวลา1 เดือนครับผม
1 เดือนเต็มเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าร่างกายนี่เปรี้ยเลยว่างั้น
ครับผม
นะครับกับคู่ต่อสู้คนนี้เป็นไงบ้างได้มีการศึกษาเข้ามามากมายขนาดไหน
ก็ผมก็เห็น ศึกษาก็ศึกษาฟอร์มเขามีฟอร์มในชกวันครั้งหนึ่งครั้งอะผมก็ ศึกษาพอสมควรอะ
ก็แก้ทางเข้ามาว่างาน
ครับผม
นะครับผมขึ้นมาบนเวทีแล้วสถานการณ์จริงเป็นไง
ก็อันตรายอยู่ดีเพราะว่า เรากดดันด้วยเพราะว่าเจอนักชกต่างชาติแล้วก็ กดดันหมัดต่างชาติด้วย
อ่าฮะ
ครับ
โอ้แต่เราก็โดนหมัดเข้าไปก็พอสมควรเหมือนกันนะ
ใช่ใช่โดนหมัดก็มีซึมๆมาหมัดเขาคมจริงอะหมัดต่างชาติครับ
อ่าฮะ แต่เราก็ทนได้
ใช่ครับผม
นะฮะเกมมา เด็ดขาด จบในยกที่2นะเพราะว่าทางด้านของป้อมเพชรนี่เด็ดขาดกว่าเขาเยอะเลยนะครับหมัดที่อ่อยไปเนี่ยเปรี้ยงเข้าไปได้นับ8ผลแรกเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็ความรู้สึกก็รู้สึกว่าโดนเต็มหมัดเลยหมัดขวา
อ่าฮะ
ใช่
แต่เขายังลุกขึ้นมาได้นะ
ใช่เขายังลุกขึ้นมาได้แสดงว่าเราก็หนักไม่พอหรือยังไง
ต้องเล่นเวียดอีกน้อยหนึ่งนะแต่ก็ตามทีมาได้นับ8ครั้งที่2ครั้งนี้เป็นไง
ใช่ครับ ก็ผม ก็รู้สึกว่าโดนเต็มเต็มอีกหมัดหนึ่งเขาก็ยังลุกขึ้นมาได้อีก
นะลุกขึ้นมาข้องใจยังถามอีกขึ้นมาถาม
ใช่ครับ
นะแต่ก็ได้โอกาสทองแล้วตอนนั้น
ใช่ครับก็ ต้องปิดเกมให้ได้แล้วจังหวะนั้นนะ
นะแล้วก็ทำได้จริงๆ
ครับ
นะครับผมไฟนี้ก็ถือว่าเป็นอีกไฟหนึ่งที่ชกได้อย่างเด็ดขาดมากนะ10 คะแนนเต็มให้ตัวเองเท่าไหร่ดี
ก็ประมาณ ไฟล์นี้ก็ประมาณเจ็ดเจ็ดครับ7 เต็ม 10
ให้แค่7เองเหรอให้น้อยไปหรือเปล่า
ครับผม รู้สึกว่าผมยังแบบระแวงต่างชาติอยู่เลย ประมาณนี้เพราะว่า เป็นครั้งที่สองเพราะว่าไฟล์แรกก็แพ้มา
ปกติแล้วเนี่ยป้อมเพชรนี่ไม่ค่อยได้เจอนักมวยต่างชาติเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะมันก็เลยทำให้แบบ เกรงๆอยู่บ้าง
ใช่ครับผม
นะ
จังหวะจะออกแข้งอะไรมันก็ ระแวงระแวงหมัดต่างชาติอยู่ดีอะครับ
อ๋อว่างานนะนะครับผมไฟนี้นี่จะว่าไปแล้วโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะฮะเราจะต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขอะไรอีก
ก็เหมือนจะปรับปรุงการป้องกันตัวครับผม ก็ต่อไปผมก็คิดว่าผมก็คงได้เจอต่างชาติที่เก่งกว่านี้อีกแน่นอนครับ
นะก็ต้องแก้ไขเรื่องของการป้องกันเรื่องของหมัดให้มากขึ้น
ใช่ครับผม
นะครับหมัดของตัวเองวันนี้นะคิดว่าหนักแล้วแต่ว่าแบบยังตัวเองบอกว่ายังอาจจะยังหนักไม่พอ
ใช่เพราะว่า ถ้าหนักจริงก็ หมัดแรกโดนเต็มๆเขาต้องไม่ลุกแล้ว ใช่ครับ
นะก็ต้องไปแก้ไขนี้ต้องเล่นเวทให้เยอะขึ้น
ใช่ต้องเพิ่มเวทแล้ว
นะเรื่องของน้ำหนักตัวสักนิดหนึ่งไฟนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยเวท135 ปอนด์อะ
เวทนี้คิดว่าเป็นไง
ก็ ต้องเพิ่มกล้ามเนื้ออีกนิดนึงนะเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยเต็มเวทเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยเต็มเวทนะก็ยังมีเวลาอีกว่าอย่างนั้นในการที่จะทำตรงนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะครับนะอยากจะเจอใครเป็นพิเศษไหม เล็งใครไว้เป็นพิเศษป่ะ
ก็เล็งไว้เยอะแต่ว่าเขาส่วนมากจะอยู่ในสัญญาวันใหญ่
โอ้
ใช่ครับ
นะ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าของเราต่อยเนี่ยปลายปีแล้วล่ะนะจะต่อยอีกทีก็น่าจะเป็นต้นปีหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ปีหน้าปี69วางแผนยังไงมันน่าจะสัญญามาทีได้ไหม
ก็อยากได้เพราะว่า อยากได้เป็นของขวัญวันเกิด ลูกอีกคนนึง
อ๋อนะ
ใช่ครับ
ได้นะครับผมนะครับท้ายนี้มีอะไรที่อยากจะพูดถึง FC แฟนคลับที่มาตามลุ้นตามเชียร์เราหน่อย
ก็ ไฟล์นี้ผม ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะที่ช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วก็แฟนคลับ PK ทุกคนนะไฟล์นี้ผม ก็ทำให้ แฟนคลับได้ภูมิใจแล้ว ไฟล์นี้ผมก็ทำได้แล้วครับขอบคุณครับ
ครับผมขอโชคดีครับป้อมเพชรครับ
ครับผมครับ